นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นบริเวณด้านหลังโรงงานขนส่งกุ้งแห่งหนึ่งริมถนนสายเอเชียพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาเมื่อเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมาตอนเกิดเหตุมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมาหนาทึบสามารถมองเห็นมาจากตัวเมืองหาดใหญ่ได้อย่างชัดเจนจุดที่เกิดไฟไหม้อยู่บริเวณลานเก็บวัสดุเก่าทั้งถังน้ำพลาสติกขนาดสองร้อยลิตรยางรถยนต์เก่าซากอะไหล่รถเก่าและตู้แช่แข็งซึ่งล้วนเป็นวัสดุไวไฟและเชื้อไฟอย่างดีทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงและลุกลามอย่างรวดเร็วแต่ไม่กระทบกับตัวโรงงานซึ่งอยู่ห่างออกไปราวสามสิบเมตรช่วงเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ระดมรถดับเพลิงจากหลายหน่วยงานทั้งรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลทุ่งขมิ้นเทศบาลเมืองบ้านพรุและเทศบาลเมืองคอหงส์จำนวนสี่คันเข้ามาระดมฉีดน้ำดับไฟเนื่องจากยังลุกลามไปยังชายป่าที่อยู่ติดกันใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมไฟไว้ได้แต่ก็ยังคงฉีดน้ำเลี้ยงต่อไปเนื่องจากยังมีกลุ่มควันจากไอความร้อนส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเนื่องจากตอนที่ไฟไหม้ ไม่มีใครอยู่ในบริเวณเกิดเหตุและเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นไม่มีผู้บาดเจ็บและไม่ส่งผลกระทบกับโรงงานเนื่องจากอยู่ด้านหลังรวมทั้งความเสียหายก็ยังไม่สามารถประเมินได้และนี่ก็คือภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุไฟไหม้ที่ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาเราลงพื้นที่ติดตามมาให้ได้ชมกันสดๆร้อนๆเลยครับ
เพราะว่าตรงนั้นเราประเมินผลไม่ได้ เพราะว่ามันบังตู้ด้วย ยิงระเบิดไอ้ระเบิดอ่ะ
ไม่ เอามีว่ารถเก่าเหรอ
มันเป็นหน้าหวานเก็บเก็บกัวรถเก่าหรือวะ
คือคนนี้เก่าแล้วนี่ใช่ไหม
อย่างถูกอย่างตั้งเรื่องเหมือนเดิม
อืม
สวย สองวันเลย ต้องการปีกันนะ
ได้ครับพี่
ก่อนนะ
เป็นโรงงานเลยเหรอพี่เป็นโรงงานเลยเหรอหรือเปล่า
มันเป็นตีเก็บไอ้นี่ทั้งของทั้งเขา
อ๋อ
ของโรงงานเนี่ย
ทั้งอะไรอะทั้งทั้งเคมีเหรอ
ติ๊กเป้นะ ทั้งเกี่ยวกับทั้ง
<laughs>